สวัสดีทุกคน วันนี้เอาวิดีโอน้องธามมาให้ดูอีกแล้ว เป็นไงคะวันนี้แสบตาไหม <laughs> คุณแม่พาแบบตากแดด วันหนึ่งตากประมาณ 10 นาทีมั้ง ถ้าดีจำไม่ผิดนะ ไม่กล้าตากนานกว่านี้ กลัวลูกไม่ไหว <laughs> ก็ลูกเป็นหวัด แต่เท่าที่ดูก็คือเหมือนแบบ จะไม่สบายไหม เพราะว่ามีอาการนิดหน่อย เหมือนหายใจไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ แต่ก็คือถ้าอากาศปกติแจ่มใสแบบอากาศถ่ายเทก็หายใจปกตินะ ไม่รู้สึกว่ามีน้ำมูกหรืออะไร วันนี้เราทำกับข้าวด้วย มีกะเพรา แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อีกอันหนึ่งอ่ะ หนูจำไม่ได้ แล้วก็นึ่งผัก เมนูอันนี้เขาเรียกอะไรนะ เขาจำชื่อไม่ได้อ่ะ แต่ก็ถ้าใครรู้จักชื่อบอกหน่อยนะ คือทำหลายรอบแล้วอะ 2-3 รอบ แต่ก็คือไม่รู้จักเมนู อันนี้จานของแฟนเราเอง เราตักแบ่งไว้อีกต่างหากนะ เพราะว่าถ้าไม่แบ่งไว้ก็คือแบบตื่นมากว่าจะได้กินอีกก็คือนานมาก บอกเลยวันนี้ข้าวสวยร้อนๆอีกแล้ว <laughs> มีกะเพราด้วยนะ กะเพราเขาใส่พริกประมาณเม็ดนึง 2 เม็ดประมาณนี้ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวกินไม่ได้ <laughs> แล้วก็เขาตอนเขาผัดอะคือแบบมองไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย มีหมูปิ้งด้วยนะวันนี้เราปิ้งเองแหละ อาจจะดูไม่น่ากินเท่าของแม่เท่าไหร่ ต้องยอมรับว่าทำกับข้าวไม่เก่งนะทุกคน มีเมนูไหนแนะนำบอกมาได้นะ น้องธามก็ยิ้มหวานให้เหมือนเดิมนะครับ